สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ วังน้ำเขียวนะกำลังลงเขาสามโทน นะครับที่ เราได้ทราบข่าวนะครับ กรณีที่มีรถบัส มาจาก ภาคอีสานนะครับ มาลงเขา บริเวณ เขาสามโทน นะครับ เรียกว่าเขาปราบเซียนนะครับ คือถนนเส้นนี้นะครับคุณผู้ชมครับ หลายๆคนเนี่ยมาเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่ก็หลายคนหลายรายนะครับโดยเฉพาะเขาเรียกว่า ถนนปราบเซียน นะโค้งปราบเซียนลงเขาปราบเซียนต่างๆส่วนใหญ่ก็ ไม่ชินทางบ้างมาก็ เหยียบลงเหยียบลงเห็นว่าทางโล่งๆก็เหยียบลงไป นะครับคิดว่าตัวเองแน่นะครับ ที่ไหนได้นะครับ บางทีก็พา ชีวิตผู้โดยสารมาทิ้งนะครับนี่เขาเรียกเขาปราบเซียนนะครับนี่เขาเขามีป้ายบอกนะครับรถทุกคันใช้เกียร์สอง นะครับแต่ว่าถ้ารถทัวร์มาลงเกียร์สามเกียร์สี่ก็เรียบร้อยหมดแล้วครับ นะไปเปลี่ยนเกียร์แบบ เนี่ยก็มีป้ายบอกหมดนะฮะความเร็วเนี่ยนะครับ นะฮะรถใหญ่ก็ให้สี่สิบ นะฮะแต่รถบัสไปลงหกสิบแปดสิบเก้าสิบ นะฮะ ถ้าแปดสิบเก้าสิบเหมือนรถเก๋งก็ประมาณสักร้อยกว่านะครับ ร้อยกว่าร้อยสี่สิบอ่ะ นะฮะไม่รอดแล้วครับ ลงมาเกียร์สูงๆแล้วจะมาเปลี่ยนเกียร์กลางคันเนี่ยไม่มีทางเลยครับ แสดงว่า คนขับเนี่ยอ่อนประสบการณ์เป็นอย่างมากเลยนะครับเรียกว่า ไม่เคยชิน อ่าไม่เคยมามาเส้นนี้นะฮะแล้วก็ ไม่ชินทาง นะครับเนี่ยสมัยก่อน ป้ายก็จะบอกนะให้ใช้เกียร์ต่ำนะทุกคันใช้เกียร์สองรถใหญ่เห็นไหม อ่ารถบัสรถอะไรต่างเขามีป้ายบอกหมดนะฮะมีป้ายบอกหมด แต่บางทีคนขับใหม่ๆครับเห็นโล่งๆแบบนี้ครับมาก็ใส่เกียร์สามเกียร์สี่มาเลย รถใหญ่ๆมันมันเอาไม่อยู่ นะ โดยเฉพาะรถ ยิ่งลมไม่ค่อยดีฮะเพราะรถ สิบล้อรถบัสเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นถุงลมกัน นะบางทีปัญหาเรื่อง เรื่องเบรกเนี่ยบางทีลมรั่วมั่งนะไปกระแทกมากๆก็เบรกลมก็แตกอย่างเงี้ยครับลมยางปิ้นมั่ง ก็เรียบร้อยครับลงเขาต่างๆนะสมัยก่อนเนี่ย นะมันจะเป็นทางสองเลนเมื่อก่อนเนี่ยบางทีก็จะปีนไม่มีเกาะกลางสมัยก่อนมันก็ข้ามไปลงเหวอ่ะสมัยก่อน แต่เดี๋ยวนี้ครับ เขามีแนวกั้นเนี่ยดีมากเลยนะมันจะลดอุบัติเหตุได้ดีมากเลย แต่ปัญหาส่วนใหญ่คือเนี่ยมันโล่งๆก็ใส่มาเต็มที่เลยยิ่งดึกๆนะ ดึกๆแต่ผมเห็นรถบัสนี่ต่างๆดึกๆโล่งๆเนี่ยใส่มาเกียร์สี่เกียร์ห้าเนี่ยร่วงหมดตายห่าหมด นะครับฉะนั้น อ่ามันเขาปราบเซียนนะผมบอกเลยเนี่ยเขาปราบเซียน นะครับฉะนั้นอย่าประมาทนะครับคนที่ขับรถใหญ่ๆนะโดยเฉพาะรถบัสนำผู้โดยสารมาต่างๆเห็นโล่งๆกลางคืนดึกๆเนี่ย นะครับลงเกียร์สาม เกียร์สี่มานะครับ แล้วคิดจะมาลงมาเร็วๆแล้วจะมาจอดเปลี่ยนเบรกนะ รถลงเขาเนี่ยมันไม่มีทางจะเปลี่ยนจอดเบรกได้นะครับ นอกยกเว้นคนขับแบบ เบรกรถใหม่ๆกิ๊กเลยเบรกดีมาก แล้วส่วนใหญ่เนี่ยรถมันจอดเกือบสนิทนะ จอดเกือบสนิทถึงจะเข้า เข้าเกียร์ได้นะครับ นะแล้วจริงๆแล้วเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยผมขับเนี่ย นะ มือนี่กำเกียร์ไปเลยนะเหมือนกำหำนี่แหละอย่าให้มันหลุด บางทีมันเกียร์หลุดนะปัญหาเกิดเลยนะ นะ เข้าเกียร์ปุ๊บเนี่ยรถเนี่ยมัน รถใหญ่เนี่ยต้องกำเกียร์ไปเลยครับ เพราะอะไรฮะกลัวเกียร์มันหลุด พอเกียร์มันหลุดมาเนี่ยเรียบร้อยมันเข้าเกียร์ไม่ได้ครับ นี่เขาบอกเขาใช้เกียร์สองเนี่ยเราก็รถใหญ่ก็ลงเกียร์สองไป แต่ส่วนใหญ่มาโล่งๆนี่มันก็เหยียบเลย อ่าวันนั้นก็รู้สึกว่าจะตามเพื่อนไม่ทันก็ใส่ น่าจะเหยียบลงเขาแบบเห็นเงียบๆโล่งๆแบบนี้ก็ นะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นทางฉุกเฉินใช่ไหม แล้วก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าทางฉุกเฉินอยู่ตรงไหนด้วยนะฮะเนี่ย ป้ายบอกใช้เกียร์สองทุกคันใช่ไหม เกียร์สองทุกคัน เมื่อกี้ฝั่งนู้นจะเป็นทางฉุกเฉินนะครับ ทางฉุกเฉินฉะนั้น ส่วนใหญ่เนี่ย หลุดโค้งนี้ไป นะครับ บางคนก็ไปกระแทกเบรก ก็หลุดนะครับ นะแล้วก็ ถ้าบางคนเป็นคนขับ spare อย่างเงี้ยคนขับ spare แล้วก็ คือขับรถแต่มันเมียใครเมียมันใช่ไหมเมียใครเมียมัน ถ้าเราขับทุกวันเราก็รู้ว่าเบรกดีไม่ดีลม เบรกอยู่ไม่อยู่ต่างๆในจุดนี้สัญชาตญาณนะครับบางที ถ้าเป็นคนขับสำรองอ่ะโดดไปโดดมาต่างๆก็ไม่รู้ว่า ไอ้คันที่ ที่เรามาขับอ่ะมันเบรกดีหรือไม่ดีต่างๆฉะนั้นการเช็ครถพวกน้ำมันเบรก ผ้าเบรกต่างๆเหล่านี้ครับ นะเปิดดูน้ำมันเบรก เช็คดูว่ามันเบรกอยู่ไม่อยู่ในช่วงแรกนะก็ นะครับบางทีน้ำมันเบรกมาลดเอ๊ะน้ำมันเบรกมาลดเนี่ย นะครับ อันนี้เขาสามโทนเนี่ยครับเนี่ยเขาสามโทนสาธุ เนี่ยเขาสามโทนนี่เขาปราบเซียนนะเจ้าพ่อแรงมากเลยนะผมจะบอกให้สุดยอดเลยนะครับเนี่ย อันนี้ตัวนี้ทางฉุกเฉินเขาสามโทนนะครับเนี่ยอันนี้อันนี้วิ่งขึ้นไปปูดนะได้ อันนี้ก็ช่วยได้ แต่วันนั้นรู้สึกรถบัสมาก็มาพิง มาพิงกำแพงพิงกำแพงมันก็ ทำให้หลังคาเปิดนะครับเปิดคนก็กระเด็นตกออกมาต่างมันก็ทำให้คนเสียชีวิตเยอะ นะครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละครับ นะฮะฉะนั้น ประเด็นสำคัญก็คือ ส่วนใหญ่นะครับ คนขับหนึ่งไม่ชินทาง สองประมาทเพราะว่าเห็นว่าทางโล่งๆ ก็เหยียบใส่เต็มที่เลยนะครับเห็นว่าทางโล่งๆต่างๆนะครับโล่งๆแบบมาดึกๆอ่ะ นะครับแล้วก็ ลงมาเร็วนะเร็วแล้วก็ไม่มีประสบการณ์นะครับไม่มีประสบการณ์เรียกว่า ลงมาเร็วๆเร็วๆปุ๊บไปก็ไปกระแทกเบรกนะกระแทกเบรก โดยเฉพาะถ้ารถบางคันเนี่ยเบรกไม่ดีเนี่ย นะครับถ้าเบรกไม่ดีมันก็ทำให้ ผ้าเบรกเนี่ยหรือลูกยางปิ้นมั่ง น้ำมันเบรกรั่วบ้างต่างๆในจุดนี้ครับลมหมดบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย เบรกแรงๆนะครับลมรั่วถ้าลมรั่วเนี่ยมันกว่าจะปั๊มลมมาได้ต่างๆในจุดนี้ครับ นะฮะยิ่งถ้ารั่วแรงๆเนี่ยหมดสิทธิ์อะรถรถใช้เบรกลมนะฮะ นะรถใช้เบรกลมยิ่งต้อง ถ้าเป็นถุงลม ถ้าถุงลมมันจะแยกนะฮะถ้าเบรกลมเนี่ยมันจะถ้าลมรั่วเนี่ยโอ้โหปั๊มขึ้นยากมากต้องเบิ้ลเครื่องแบบ นะฮะ อ่ากว่าจะดันขึ้นมาได้ฉะนั้น เขาสามโทนนะ ปราจีนรอยต่อวังน้ำเขียวเนี่ยเรียกว่าเขาปราบเซียนเนี่ยครับ บางคนก็มาหลุดช่วงเนี้ยเนี่ย เห็นไหมฮะป้ายเป้ยที่เขากั้นไว้ก็ร่วงขาดเกือบหมดแล้วเห็นไหมฮะ ป้ายตรงเนี้ยเห็นไหมเพราะอะไรครับ ถ้าหลุดไปถึงนี้มันก็เกือบเกือบที่จะ อ่าเกือบพ้นนะแต่ยังไม่พ้น นะครับแต่ส่วนใหญ่มันจะร่วงกลางเขา ร่วงกลางเขาก่อนโดยเฉพาะคนขับที่ ที่ไม่ชินทาง นะครับบางที ก็เรียกว่าห้าวนะห้าวบางทีคนขับบางคนก็ไม่ชินทางพอไม่พอก็คือประมาท นะครับประมาทในเรื่องของ การเหยียบ ลงเขาเกียร์สามเกียร์สี่มาต่างๆส่วนใหญ่ก็ร่วงทุกคัน นะครับไม่ชินทางบ้างประมาทบ้าง นะครับ ฉะนั้น การที่เราขับรถผู้โดยสารนะครับมีผู้โดยสารเยอะแยะมากมาย บางทีเราจะเอาความคะนองของตัวเองนะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร เป็นหลัก นะครับเป็นหลัก นะฮะเพราะว่าการสูญเสียล่าสุดก็สิบกว่าศพเนี่ยถือว่าเป็นการสูญเสียถือว่าครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับครั้งหนึ่งที่ เขาอยากจะมาเที่ยวอยากมาใช้ชีวิต มีความสุขนะกับต้องมาจบชีวิต โดย เพราะความประมาทของ คนบางคนนะบางทีเราก็ไม่อยากให้มันเกิดแต่ว่ามันเกิดไปแล้วก็ต้อง นะฮะรับผิดชอบ นะครับในส่วนของ การสูญเสียนะครับฉะนั้น วันนี้นะครับก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสามโพแดงนะครับลงเขา พ้นแล้วนะครับอำเภอ วังเขียวปราจีนนะเขาสามโทน นะครับรอยต่อเขาใหญ่มรดกโลกนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ